Pan five. Pan five.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านอินทนิล สปป.ปัตตานีเขตสองขอนำเสนอโครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง
คน
ประชาสัมพันธ์และรณรงค์สร้างจิตสำนึกและความรู้ในการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยตัวแทนสภานักเรียนจะให้ความรู้เพื่อนๆ หน้าเสาธงในการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ๆจะมาสอนน้องๆเรื่องการแยกขยะ ซึ่งถังขยะมี
กิจกรรมที่สอง
มี
การให้ความรู้เพื่อนๆและน้องๆในการแยกขยะ
ขยะอันตรายสองรีไซเคิลสามทั่วไป
โดยตัวแทนสภานักเรียนเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
น้องๆคนไหนที่มีขยะอยู่ในมือช่วยโชว์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราไปแยกขยะกันกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆแยกขยะดูว่าถูกไหม ถูกค่ะ ถูกค่ะ
กิจกรรมที่ สาม การรณรงค์ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก โดยให้นักเรียนทุกคนนำถุงผ้าจากบ้านมาโรงเรียนทุกวัน เพื่อใช้ในการสิ่งของต่างๆ แทนถุงพลาสติก เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ สี่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยการปลูกต้นไม้ ดอกไม้ โดยให้นักเรียนทุกคนมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลต้นไม้ ดอกไม้ให้สวยงาม เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ ห้า รณรงค์ใช้กระปุกใส่อาหาร ใส่อาหารว่าง และขนมแทนถุงพลาสติก โดยให้นักเรียนทุกคนนำกระปุกใส่อาหาร อาหารว่าง และขนมมาจากบ้านแทนพลาสติก เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ หก รักษาสิ่งแวดล้อมโดยการทำความสะอาดและเก็บขยะในโรงเรียน ในการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยให้นักเรียนทุกคนมีบทบาทหน้าที่ให้โรงเรียนสะอาด ปลอดขยะในการเก็บขยะ ทำความสะอาดตามจุดบริการต่างๆ กิจกรรมที่ เจ็ด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยการปลูกผักสวนครัว โดยให้นักเรียนทุกคนทุกชั้นได้ปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพรเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับ สปป.ปัตตานีเขตสอง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ นี่เป็น แปลงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ โรงเรียนบ้านอินทนิลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ